สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมนะครับแดงแม็กซาโก้ครับขออนุญาตฉายเดี่ยวนะครับเพราะว่าคุณต้นน้ำเนี่ยติดภารกิจที่กรุงเทพจริงๆเราต้องมาออกคู่กันตลอดนะครับแต่วันนี้ ไหนๆมาที่จันทบุรีแล้วผมก็ มีหลายๆอย่างจะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกัน วันนี้เราจะพามาดูล้ง สามดี ว่าเขาทำอะไรกัน ในฤดูกาลเนี่ยมันวุ่นวายมากนะครับ ในฤดูกาลค่อนข้างวุ่นวายวันนี้ถือโอกาสที่ดี เป็นวันที่ล้งยังไม่ไม่ได้ทำการนะครับในเมื่อไม่ทำการความวุ่นวายมันจะน้อยเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นรายละเอียด ต่างๆของในล้ง วิธีการที่จะบรรจุวิธีการที่จะส่งออกทำกันยังไงนะครับอันนี้เป็นขั้นเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าล้ง สามดี นะครับ ข้างหลังเราเป็นอ่าเป็นเขาคิชฌกูฏนะครับ ซึ่งกำลังมีเมฆปกคลุมสวยงามมากเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าล้งของ สามดี นะครับแล้วก็ที่เราเห็นขาวๆตรงนี้นะครับเป็นห้องเย็น เวลาเรา เอาของมาแล้วเยอะแล้วไม่มีที่จะเก็บนะครับเราก็จะใส่ห้องเย็นไว้เพื่อรอการบรรจุ แล้วส่งขึ้นรถไปที่ ประเทศจีนอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงที่เราเห็นตรง สามดี แล้วก็มีสีส้มๆนั่นนะครับรถจะเข้ามาจากปากทางนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับ รถจะเข้าไปอยู่ในนี้ รถปิกอัพทั้งหลายแหล่ที่ขนทุเรียนมา จะถูกพ่นด้วยสารกำจัดโควิดนะครับน้ำยากำจัดโควิดก็จะกำจัดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปครับว่าจะไปตรงไหนต่อ ครับพอเราเอารถไปที่พ่นน้ำยาโควิดทั้งคันแล้วนะครับทีนี้พอถึงบุคลากรเนี่ยเราจะเข้าเข้าไปข้างในที่ในล้งเนี่ยครับเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าที่พ่นกำจัดโควิด ของทุกคนแล้วก็จะมีที่ตรวจปกติที่ตรวจจะตั้งตรงนี้นะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรแบบไหนนะครับล้งเราเนี่ยนะครับ อันดับแรกต้องไม่มีฝุ่น ถ้ามีฝุ่นจะทำให้ทุเรียนเนี่ยมีสารปนเปื้อนนะครับเพราะฉะนั้นล้งในการที่จะทำล้งเนี่ยจะต้อง ค่อนข้างสะอาดและก็ เป็นอะไรสินค้าที่พวกเราบริโภคต้องปลอดภัยพอสมควรนะครับ ครับพอเราเข้าเข้ามาเนี่ยพนักงานของเราเนี่ย จะต้องถูก พ่นด้วยน้ำยาโควิด เพื่อกำจัดโควิดโดยแท้จริงหลังจากนั้นเนี่ยนะครับรถเขาจะมาจอดอยู่บริเวณนี้ครับรถปิกอัพทั้งหลายแหละจะมาจอดบริเวณบริเวณนี้เรียกว่าจุดคัด จุดคัดเนี่ยนะครับ จะต้องมีไฟที่มีแสงสว่าง เยอะมาก นะครับเพื่อจะได้เห็นเชื้อราเห็นตัวหนอนเห็นไซส์ทุเรียนว่าไซส์ไหนอะไรแบบไหนยังไงและเราจะกรีดเนื้อดูเลยนะครับหลังจากที่เราคัดมาจากสวนแล้ว เราก็ต้องกรีดเนื้อดูด้วยที่ล้งว่าทุเรียนเราอยู่คุณภาพไหนเนื้อหนึ่งเนื้อสองเนื้อสามหรือเนื้อเท่าไหร่แต่เนื้อที่เราส่งไปต่างประเทศจะเป็นเนื้อหนึ่งกับเนื้อสอง เป็นหลักนะครับอาจจะหลุดสองบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ถึงเนื้อสามถ้าเนื้อสามเนี่ยมันจะไม่อร่อยและกินไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับจะสว่างมากเลย อ่านี่นะครับ พอเราเปิดไฟก็จะเห็นไฟ อันนี้กลางวันนะครับถ้ากลางคืนก็จะสว่างยิ่งกว่านี้อีกนะครับผมเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปครับ ครับจุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่หลังจากที่ลงทุเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นจุดชั่งกิโลทั้งหลายแหล่เมื่อชั่งกิโลแล้ว สายตัดทั้งหลายนี่นะครับก็จะเข้าไปวางบิลในออฟฟิศตรงนี้นะครับเมื่อวางบิลเสร็จปุ๊บเนี่ยทุเรียนอ่อนที่ไม่ได้คุณภาพจะถูกคัดออกมา โดยที่เราจะต้องคืนเข้าไปนะครับเราเราเราจะไม่รับซื้อทุเรียนอ่อนดังสโลแกนที่เราบอกบริษัท สาม ดี ไม่รับซื้อทุเรียนอ่อนโดยเด็ดขาด แต่ทุเรียนที่เป็นหนอนเป็นเชื้อราต่างๆเราจะเอาส่งเข้ากรุงเทพ เพื่อไปแกะ แล้วก็เอาเนื้อส่งห้องเย็นขายเป็นฟูเส้นส่งให้ต่างประเทศต่อไปนะครับ เราไม่ได้ส่งไปทั้งลูกนะครับเอาเฉพาะเนื้อ สวยๆเนื้ออันไหนไม่สวยคัดทิ้งแล้วส่งไปต่างประเทศเป็นกล่องๆนะครับเขาเรียกว่าฟูเส้น ครับเมื่อเราเอาทุเรียนลงมาแล้วคัดสุกแก่อ่อนต่างๆทั้งหลายแหล่เป็นไฟท็อปเราเอาออกเป็นทุเรียนอ่อนเราออกแล้ว แล้วก็คัดแยกออกมาเป็นเกรด A เกรด B เกรด C และเกรด D นะครับสินค้าที่เราส่งไปต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นเกรด เอ บี เกรด เอ บี จะราคาเท่ากันนะครับเกรด A คืออะไรครับเกรด A คือลูกสวยน้ำหนักตั้งแต่สองกิโลไม่เกินห้ากิโลนะครับมีทั้งหมดห้าภูนี่คือเกรด A ส่วนเกรด B เนี่ยมีสี่ภูนะครับแล้วก็น้ำหนักตั้งแต่สองกิโล ถึงสองกิโลครึ่งไอ้ถึงห้ากิโลครึ่งนะครับไม่เกินหกกิโล อันนี้คือเกรด B นะครับรวมกันก็เป็น เอ บี อันนี้เราคิดในราคาเดียวกันนะครับณวันที่เราถ่ายทำนะวันนี้คือราคาทุเรียนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับส่วนเกรด C ราคาก็จะถูกกว่าเกรด เอ บี อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมในเมื่อเทียบกับราคาณปัจจุบันนะครับ เมื่อเราคัดทุเรียนเป็นเกรด A เกรด B เกรด C มาแล้วครับตรงนี้เราจะส่งไปต่างประเทศเราก็ต้องชุบก่อนครับ ชุบตัวนี้ชุบอะไรครับหนึ่งกำจัดเชื้อรานะครับสองเนี่ยเราต้องชุบขมิ้นครับชุบเพื่ออะไรครับขมิ้นนี่ช่วยในการที่จะ กำจัดเชื้อราได้นะครับแล้วทำให้ลูกทุเรียนสวยที่เราเห็นเนื้อเหลืองๆสวยๆนี่นะครับไม่ได้เกิดจากน้ำยาหรือเกิดจากอย่างอื่นนะครับเกิดจากขมิ้นล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ผสมกับน้ำยากำจัดเชื้อราชุบแล้วมาผึ่งให้แห้งเดี๋ยวไปดูจุดที่ผึ่งให้แห้งนะครับเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากชุบแล้ว ใส่น้ำยากันเชื้อราแล้วแล้วก็ใส่น้ำยาเพื่อให้ทุเรียนเนี่ยสุก ทั้งลูกโดยพร้อมเพรียงกันนะครับคือทุเรียนลูกหนึ่งเนี่ย เขาจะสุกไปพร้อมกันแต่ละพูสุกไม่เหมือนกันไม่เสมอกันเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้น้ำยาชุบเพื่อให้เสมอกันน้ำยาตัวนี้คือน้ำยาเรียกว่าอีทิฟอนนะครับ ใช้อัตราที่ สามร้อยซีซีนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็ป้ายไปที่ขั้ว เพื่อให้ลูกทุเรียนเนี่ยสุกโดยพร้อมเพรียงกันจุดที่เรามายืนตรงนี้นะครับ เมื่อเราชุบลูกทุเรียนแล้วนะครับเราก็จะผึ่งให้แห้งประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง นะครับ แต่วิธีการผึ่งให้แห้งเนี่ยเราต้องใช้พัดลมตัวเล็กในเป่าเพื่อให้ขั้วแห้งก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาอยู่บริเวณนี้นำทุเรียนมาบริเวณนี้นะครับเมื่อบริเวณตรงนี้นะครับคือจุดที่ เป่าทุเรียนจริงๆคืออีกแปดชั่วโมงเราใช้อะไรเป่าทุเรียนให้แห้งครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับคือพัดลมขนาดใหญ่นะครับพัดลมตัวนี้ แข็งแรงมากนะครับแล้วก็สามารถเป่าแต่การเป่าของของพัดลมตัวนี้ เขาเป่าไม่แรงนะครับแต่ว่าเย็น ถึงขั้นหนาวเลยทีเดียวนะครับเป่าแล้วมันจะมีลมบางๆเหมือนพัดลมปกติแต่มันไม่ได้แรงขนาดชนิดที่ว่า พื้นที่บริเวณนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างปลิวกระจุยกระจายไม่ใช่นะครับ เป่าไปช้าๆไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาเป่าตรงนี้ทั้งทั้งหมดเนี่ยแปดชั่วโมงด้วยกันนะครับ ครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ข้างบนเป็นที่พักของพนักงานได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง ส่วนข้างล่างก็จะเป็นห้องประชุมเป็นที่พักของหัวหน้าคนงานกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้ของไว้อะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าตรงนี้ก็เราก็สร้างอย่างแข็งแรงมั่นคงแน่นหนาพื้นที่ตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่พัน ตารางเมตร ของเนื้อที่ของ สามดี ในล้งตรงนี้นะครับ ครับพอมาถึงจุดบริเวณตรงนี้ก็ดูดูไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าข้างในนี้เวลาเราผสมน้ำยากันเชื้อรากับผสมต่างๆเขาจะให้ผสมอยู่ข้างในนี้แล้วก็น้ำยาเอาน้ำยาจากตรงนี้ไปไว้ข้างนอกได้นะครับเพราะฉะนั้นการผสมน้ำยาเนี่ยก็ห้ามผสมข้างนอกเลยให้ผสมตรงนี้ก่อนแล้วก็จะมีบ่อบำบัดอีกทีหนึ่งว่าหลังจากน้ำยาเหลือไปทำอะไรเราก็เอาไปบำบัดอีกครั้งหนึ่งครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เยี่ยมชมล้ง สามดี ของเราสิ่งที่ผมอธิบายไปเนี่ยเป็นคร่าวๆเท่านั้นเองแต่ในข้อปฏิบัติจริงเนี่ย ค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนะครับแต่รายละเอียดเยอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวช่วงที่เรารับซื้อทุเรียนจริงๆเราจะมาถ่ายทำกันอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เป็นเป็น อ่าเป็นให้พวกเราได้เห็นอย่างคร่าวๆก่อนว่า ในการปฏิบัติงานในการรับซื้อทุเรียนเนี่ยขั้นตอนมีอะไรบ้าง แต่ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับการทำล้งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมีรายละเอียดค่อนข้างสูงนะครับถ้าเรามีการผิดพลาดแม้แต่กระบวนการใดกระบวนการหนึ่งเราจะถูกรีเช็คหรือ ทุเรียนจะถูกตีกลับมาที่เมืองไทยทันทีไม่ว่าจะมีหนอนมีเชื้อราเพราะฉะนั้นสายคัดสายรับซื้อต่างๆจะต้องดูเรื่อง กระบวนการเหล่านี้อย่างละเอียดอ่อนที่สุดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์แก่ ผู้ที่ทำทุเรียนชาวสวนแม้กระทั่งสายตัดนะครับหรือแม้กระทั่งผู้รับซื้อต่างประเทศต่างๆดูไปก็ อาจจะเขาเรียกอะไร ได้ประโยชน์ไม่ได้มากแต่ผมคิดว่าคลิปนี้ได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับคลิปนี้ผมขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับแล้วคลิปต่อไปจะพาไปดูว่ากระบวนการต่างๆในการปลูกทุเรียนเป็นยังไงไปดูสวนใหญ่ๆเขาทำกันแบบไหนนะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ